ผมรู้สึกว่ามันธรรมดาไปโอ้นี่แค่แบบลากเส้นมาก็แบบ มันดูไม่ใช่ลายเส้นผมเลยอะภาพนี้ผมใช้เวลาวาด 24 ชั่วโมง มันวาดแบบข้ามวันข้ามคืนกันเลยอะ คือบางทีห้วงอารมณ์เรามันมาโดยไม่ทันตั้งตัวนะครับ ทุกคนครับ ผมต้องขออภัยอย่างถึงที่สุดเลยฮะ คือ ผมทำ Fatlipz Redraw พัง ผมพยายามวาดแล้วฮะ มีอยู่ภาพหนึ่งผมวาดไป 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงจริงๆครับ ยังไงก็วาดไม่สวย ผมต้องทำการแก้ไขอย่างเร่งด่วน คือนี่ครับ ผมจะ redraw รูปของคุณเมน1 CKCH ผมวาดมันออกมาไม่ได้นะครับ ทุกคนดู นี่ครับ ดูเทียบกันนะครับผม อันนี้เป็น redraw ของผมเอง ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่ทำ Fatlipz Redraw มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าภาพนี้ไม่ได้มาตรฐานของซีซั่น2นะครับ คือต้นแบบเนี่ยวาดมาสวยมากเลยฮะ แล้วพอผมเอามา redraw เนี่ย มันดูแปลกๆครับ ดูไม่เข้าใจ เรามาดู Time Lapse กันนะครับว่าภาพนี้ผมใช้เวลาวาด 24 ชั่วโมง มันวาดแบบข้ามวันข้ามคืนกันเลยอะ่ะ ผมเริ่มจากตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ย คือหุ่นมาอย่างนี้โพสต์นี้ แล้วเราตั้งใจจะเอางูไว้ตรงนี้ให้มันเลื้อยมาอยู่ตรงมือพอดี สังเกตว่าอาจจะพังที่โครงหน้านะครับ ทุกคนดูดิครับ ไอ้ตรง Time Lapse เนี่ย มันเพิ่งเริ่มไปนิดเดียวเองนะฮะ คือภาพนี้มันมานานตอนลงสีนานมาก คือภาพนี้ผมพยายามจะลงสีด้วยเทคนิคใหม่ เทคนิคใหม่ที่ว่าก็คืออยากจะลงสีแบบสีน้ำมันนิดนึง แต่ได้ไปตัดเส้นแล้วนะครับ น่าจะออกมา ไม่ work อ่ะเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่ลงสีเลย เนี่ยครับ เริ่มลงสีก็ลงสีด้วยวิธีนี้ เกลี่ยไปเรื่อยฮะ คือพยายามหาเทคนิคใหม่ในการลงสี อันนี้ตอนแรกคิดว่าเอ้ย อาจจะได้นะ โทนนี้ แต่ไปไปมามาตายหลังที่วิธีเก่านะครับ พอเอาเส้นแบบเก่าตัดเข้าไปเนี่ย มันเหมือนจะสวยเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้อะครับ มันพังครับภาพนี้ เดี๋ยววาดให้ใหม่ อันนี้ไม่ผ่านมาตรฐานจริงๆ ลองดูจาก ในคลิปที่แล้วนะครับ ภาพนี้คือมาตรฐานแบบสูงกว่าภาพเมื่อกี้เยอะเลย คือมันดูมีคุณภาพมากกว่าเยอะนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าใน Fatlipz Redraw ของ สัปดาห์นี้ก็ต้องขอเลื่อนไปก่อนนะครับ อาจจะไม่สามารถเอามาให้ดูได้ เพราะว่ามันพัง ลองมาอัปเดตกันดีกว่านะครับ ว่าใน 17,000 ภาพเนี่ยมีใครส่งเข้ามากันบ้าง นี่ฮะ แอบเท่แอบเท่อยู่ อันนี้ใช้ได้ โอ้คนนี้เส้นสวยครับผม สไตล์งานนี่ดูดีมากเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะเริ่มมาแล้ว เห็นแคปภาพคนถือดินสอไปเริ่มมีมาบ้างแล้วนะฮะ ก็มีน่าสนใจเยอะไปหมดเลยนะครับ นี่ก็น่ารัก อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เนี่ยเดี๋ยวช่วงเดือน ตุลาก็ต้องมี Fatlipz Redraw Halloween นะ เห็นไหมทุกปีที่ผ่านมาก็จะวาดเป็นธีมฮาโลวีนนะครับ อันนี้มีสิทธิ์ ไปลุ้นรอบฮาโลวีนนะ โอ้มาเรื่อยๆนะฮะ อุ้ย โอ้ยอันนี้น่าสนใจครับผม เฮ้ย อันนี้ก็มาว่ะ เอาเรื่องฮะ อันนี้เอาเรื่อง ตอบข้อความด้วยนะครับ <laughs> พอดีทักไปถามว่าออลิหรือเปล่า อุ๊ย คนนี้งานสะดุดตามากเลยนะครับ อือหือ อันนี้เด็ดเลยฮะ โอ้โห คนนี้ออกแบบ character ได้ดีมากนะครับ อันนี้ดี อันนี้ดีครับ เป็นแบบ character เป็นอิลูมินาติป่ะ น่ารัก อันนี้ cap คนนี้มาแบบไม่หยุดยั้งจริงๆนะครับ งานเขาสวยจริงก็ต้อง cap อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เจ้าเทมปุระ มา ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ละคนก็ตั้งใจวาดกันมากเลยนะ ใช้ได้เลย ดีเลยแหละ หรือเรียกว่าใช้ได้ เรียกว่าดีเลยแหละ เก่งครับ เก่ง จะมี character original character มากมาย ภาพนี้ด้วยครับ ภาพนี้ถ้าดูอยู่นะครับผม ตอบข้อความด้วยนะครับ <laughs> คือผมอยากจะบอกว่าอย่าลืมเช็ค inbox ของ IG ด้วยนะครับ ว่าผมทักไปหรือเปล่านะครับ บางตัวผมไม่แน่ใจว่าเป็นออลิหรือเปล่าเนี่ย ผมก็จะทักไปถามนะครับ โอ้ คนนี้เขาสุดเทพเลยอะ เขาเห็นภาพล่างเป็นเหลี่ยมอะครับ โอ้โห อยากทำได้บ้าง งานเทพเลยฮะ คนนี้ ดูดิ เขาส่งมาแต่ละงานนะฮะ สุดเท่เลย เดี๋ยวนะ <laughs> อันนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย <laughs> เอาล่ะครับ ในเมื่อคลิปนี้ มันมีปัญหาเรื่องนี้ผมวาดพังนะครับ ผมก็จะรับผิดชอบด้วยการเอางานตัวเองที่ redraw แล้วนะครับ มาให้ดูนะครับ อันนี้ล่าสุดเลย เพิ่งไป redraw งานตัวเองมา ซึ่งนั่นก็คืองานนี้ครับผม งานนี้เป็น เสื้อลายแรกของ Fatlipz นะครับ สังเกตโลโก้ยังเป็นโลโก้เก่าอยู่เลยนะครับผม งานนี้มีชื่อว่า Gibbs นะครับ GIPZ ก็คือชื่อที่ต่อท้ายผมเองแหละ คือผมไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร ผมเห็นชื่อต่อท้ายตัวเองมันเป็น GIPZ มันเท่ดีครับ ก็เลย เอามาใช้เป็นชื่อ Gibbs นะครับ เนี่ยฮะ โลโก้จะเป็น GZ GIPZ แต่ก็เป็นดีไซน์เก่านะครับ ที่ใช้กับเสื้อลายแรก ตอนนั้นก็คิดว่า เฮ้ย ก็สวยแล้วนะ <laughs> เราคิดว่าลายเส้นเราพอแล้วอะ เฮ้ย จริงๆ นี่พูดจริงๆ เรารู้สึกว่าแบบเหมือนเจอทางที่ใช่แล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ฮะ ทุกคน ข้ามมา อันนี้คือเมื่อปี 2012 นะ คราวนี้ผมจะพาทุกคนข้ามกลับมาที่ในปี 2021 เนี่ย ผมมีการเอาภาพนี้กลับมา redraw อีกครั้งนะครับ จริงๆมัน redraw หลายครั้งมากตัวละครตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่มันดูสำคัญกับเราอะ มันเป็นเสื้อลายแรกของเราอะ ก็เลยแบบว่าอยากใส่เนื้อเรื่องให้มันนิดนึง ตอนนี้เนื้อเรื่องก็ยังสับสนอยู่ว่าจะให้ภูมิหลังของตัวละครเป็นอะไรครับ และนี่คือภาพร่างคร่าวๆของตัวละครตัวนี้นะครับ คือตัวมีดเนี่ย ตอนแรกจะให้เป็นใช้มีดสู้ธรรมดา ผมรู้สึกว่ามันธรรมดาไป ตอนนั้นเนี่ยผมอ่านการ์ตูนเรื่องสามก๊กเวอร์ชันปล่อยพลังได้อะจริงๆ มันเป็นเวอร์ชันแบบคือกวนอูเนี่ยใช้ง้าวที่มีแส้นะครับ เป็นแส้ง้าวอะ ผมก็เลยแบบ เฮ้ย เราสามารถเอามีดมาผูกเชือกแล้วก็ใช้เป็นคูไนโลบแบบสกอร์เปียนใน Mortal Kombat ได้นี่หว่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยเซตให้ตัวละครเนี้ยใช้เป็นแบบคูไนโลบ น่าสนใจฮะ เป็นตัวละครสายเลือดสาดตัวหนึ่งเลย นี่คือภาพร่างของ ฉากต่อสู้นะครับ คราวนี้มา อันนี้คือการ redraw กิฟส์ครั้งแรก คือมันมีความอัปเดตหน้าตานะฮะ สีผิวก็ขาวขึ้น แต่ชุดนี่ชุดยังมีความคล้ายๆเดิมอยู่นะฮะ อันเก่านี่ก็ผมก็นึกไม่ออกว่าชุดนี้แบบแปลนตัดเย็บมันเป็นยังไงนะครับ อย่าถามผมผมไม่แน่ใจ เอาว่ามันเป็นชุดแบบนี้แล้วกันนะครับ โอ้นี่แค่แบบลากเส้นมาก็แบบ มันดูไม่ใช่ลายเส้นผมเลยอะตอนนั้นผมทำอะไรอยู่วะ ผมดูอะไรอยู่วะ ทำไมถึงแบบวาดออกมาแบบนี้ เหมือนไม่ได้วาดเองเลย ไม่น่าใช่อะ ตอนนั้นผมเซตให้มันเป็นแบบ เป็นอารมณ์แบบตัวละครเด็กผู้หญิงนะครับ แต่เด็กไม่มาก เด็กประมาณ 15-16 อะไรอย่างเงี้ยฮะ ทรงผมถือว่าออกมาดูเข้ากับยุคสมัยนะครับ ดูเคลียร์ขึ้นมาบ้าง เพราะว่า มีการตัดให้มันเหนือคิ้วขึ้นไป อ่ะ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ redraw ไว้ตอนเดือนมกรานะครับ คราวนี้เรามาดู ภาพวาด redraw ตัวเนี้ยเหมือนเดิมนะฮะ แต่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันนี้ครับผม คือบางทีห้วงอารมณ์เรามันมาโดยไม่ทันตั้งตัวนะครับ นี่คือต้นแบบเนี่ยก็ทำออกมาให้เป็นโมเดลนี้นะครับ เพื่อจะดูทิศทางของผม ทิศทางของเงาผมนะครับ มีดต้นแบบเนี่ยเป็นมีด butterfly นะครับเขาเรียกงี้ป่ะ ไม่แน่ใจ ก็เป็นมีดพับนะครับ ใช้มีดต้นแบบเป็นอันนี้ แต่ตัวละครเนี้ยมันจะมีจุดเด่นคือมีดทำครัวนะครับทำไมถึงต้องเป็นมีดทำครัว ตอนนั้นช่วงที่วาดภาพนี้ใหม่ๆ เกม Alice Madness Return มันมาก <laughs> เมื่อ 10 ปีที่แล้วอะก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบสนุกมากมันมากนะครับ ครั้งนี้ฮะ อยากให้สังเกตตรงจมูก ครั้งนี้จมูกนี่คือล่างออกมาเป็นไอ้นี่เลยนะ เหมือนมันมีแบบมีเหลี่ยมอะนะครับ ก็จะให้ถือมีดทำครัวแล้วก็ผูกเชือกไว้นะครับ อันนี้ ในเรื่องผมจะเรียกว่า noodle rope นะครับ <laughs> เป็นเส้นบะหมี่ มันคือเชือกบะหมี่อ่ะ เชือกบะหมี่ก็คือแบบมีความเหนียวนุ่มมีอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับทำยังไงไม่รู้อันนี้กระบวนการไม่รู้แต่ว่าอยากให้มันมีสิ่งที่เรียกว่าแบบเชือกบะหมี่ รอบนี้ลงสีแบบว่ามีความแบบเพลินนะครับ มีปัดปาดบ้างเกลี่ยบ้าง และนี่คือ กิฟส์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร original ของ Fatlipz ตัวแรก ๆ เลยนะฮะredraw ออกมาแล้วแบบดูเท่มากเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทำขายในรูปแบบของ NFT นะครับ ใครอยากซื้อไปสะสมเตรียมรอฟังข่าวนะครับ ที่ Twitter ของ Fatlipz นะครับ มี Twitter ใช้แล้ว Fatlipz อ่ะ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ วันก่อนทุกคนผมฝันเห็นภาพนี้ฮะแล้วผมก็ตื่น มาวาด ผมฝันเห็นเอสเซ่เนี่ยยืนชูระเบิดอยู่ เป็นการเต้นแบบที่ใช้ควัน มันเป็น skill อ่ะ ไม่บ่อยนะที่ผมจะวาดแบบทั้งตัวนะครับ ผมชอบจริงๆ ผมชอบตั้งแต่เนี่ยผมชอบแค่นี้ แค่นี้คือพอแล้ว แค่นี้ผมว่ามันก็ดูโอเคแล้วนะ แค่นี้แต่พอควันชมพูมันเยอะเกิน ผมว่ามันเริ่มรกนะครับ แล้วไปจบที่อย่างนี้ได้ไงก็ไม่รู้ ในคลิปนี้ก็จะลาไปด้วยภาพนี้แล้วกัน แล้วพบกับ Fatlipz Redraw ตอนใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ